สวัสดีจ้าป้านัทนะจ๊ะ วันนี้ป้าจะทำเอ่อพายชั้น เอ่อไส้หมูสับ กรอบมาก ฟังเสียงนะว่ากรอบขนาดไหน เรามาเริ่มกันเลย ป้าใช้แป้งสาลี แป้งขนมปังห้าร้อยกรัม แล้วก็ยีสต์เอ่อหนึ่งช้อนชา คนให้มันเข้ากันซะหน่อย พายชั้นของป้าตัวนี้ป้าจะใส่น้ำส้มสายชูนะ เพื่อเพิ่มความกรอบป้าใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เอ่อน้ำมันพืชอีกสองช้อนโต๊ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ คนๆให้เข้ากันก่อนนิดหน่อย ตามด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชาแล้วก็คลุกให้เข้ากัน หลังจากนั้นป้าก็จะเริ่มทยอยใส่น้ำ น้ำวันนี้ป้าใช้ไปสามร้อยสิบกรัม ค่อยๆทยอยใส่ อย่าใส่ทีเดียวนะ เดี๋ยวมันจะแฉะไป ป้าใช้แป้งขนมปังอะ เออโปรตีนมันสูง มันใช้น้ำเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นแป้งเออเค้กหรือแป้งสาลีบ้านเราอาจจะใช้น้ำน้อยกว่านี้ ดังนั้นป้าถึงบอกว่าต้องทยอยใส่ ขาดเหลือก็เติมได้ ป้าจะนวดให้แป้งเนียน จะเห็นว่าแป้งของป้ารู้สึกว่าจะแห้งๆ แต่ป้าก็พยายามไม่เติมน้ำนะ ไม่อยากให้มันแฉะ พอเรานวดไปสักพักหนึ่งแป้งก็จะเนียนแล้ว ป้านวดไปประมาณห้านาทีฝ่าๆได้นะ ใช้ได้แล้ว ใช้น้ำมันทาบนโถ แล้วก็ทาบนโดให้ทั่ว หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ให้โดขึ้นเป็นสองเท่า ป้าจะผัดไส้ เออก็จะมีหมูสับสี่ร้อยกรัม กระเทียมเล็กน้อย แล้วก็หอมหัวใหญ่หนึ่งหัว สับสับหั่นหั่น เออป้าใช้ผักชีนะ เพราะไม่มีพาสลีย์ แล้ววันนี้ป้าจะใส่ครีมชีสด้วย ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย พอไฟร้อนเราก็เอากระเทียมลงไปผัดก่อน ระวังไหม้ด้วยนะ ตามด้วยหอม ผัดให้หอมสุกเออประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ เราก็จะใส่หมูสับลงไป ผัดให้เข้ากัน พอหมูเริ่มสุกนะ ป้าก็จะปรุงรสด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรส รสหมูอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา พริกไทยเล็กน้อย คือเราสามารถที่จะปรุงรสตามที่เราชอบได้ ใส่ปาปริก้าให้สีสันสวยงาม หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ป้าใส่ผงขมิ้นด้วย หมูจะได้สวยแบบว่าไม่ซีดจนเกินไป ป้าเติมเอ่อครีมชีส ป้าใส่ไปทั้งกระป๋อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ถ้าใครไม่มีก็ใช้แป้งข้าวโพด ยี่สิบห้า กรัมละลายน้ำแล้วก็ใส่ลงไป ผักชีหรือว่าพาสลีย์ก็ได้ แต่ป้าไม่มีพาสลีย์วันนี้ ก็เลยใช้ผักชี ทิ้งไว้ให้เย็นสนิท โดป้าขึ้นเยอะมาก ป้าทิ้งไว้ตั้งสองชั่วโมง เตรียมน้ำมันพืชไว้เลย เพราะว่าจะใช้เยอะ ทาน้ำมันพืชก่อนเล็กน้อย ป้าจะแบ่งโดออกเป็นหกก้อน ก็กะกะเอา ถ้าใครต้องการให้พายออกมาชิ้นเล็กหน่อยก็สามารถแบ่งแบ่งเป็นแปดชิ้นได้ ป้าจะทำโดไปพักไว้ในถาด สิบห้า นาที ทาด้วยน้ำมันให้ทั่ว ให้คลายตัวก่อน พอโดเราคลายตัวเราก็จะมาคลึง ใช้น้ำมันพืช ช่วยคลึงออกไปให้ ให้แบนออกเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยม เท่าที่ทำได้อะนะ ประมาณนี้ ป้าจะทาด้วยเนยละลาย จะใช้มาการีนก็ได้นะ เอาไปละลายแล้วทิ้งไว้ให้เย็นก่อน แล้วก็เอามาทาให้ทั่วเลย ป้าจะใช้แป้งโรยข้างบน โรยบางๆ แต่ของป้ารู้สึกจะหนาไปนะเนี่ย ก็ พับมาให้มันอยู่ตรงกลางอะนะ กะกะเนาะ สองด้านทบเข้ามาหากัน ทาเนยให้ทั่ว โรยแป้งนวลบางๆ ของป้านี่รู้สึกจะหนาไป หนามากมากด้วยแหละ หลังจากนั้นป้าก็จะพับทบเข้ามาหากัน เป็นยาวๆ ป้าต้องหันแป้งหาด้านที่ป้าถนัด ป้ากลับอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ กดๆหน่อย ไล่ๆลมหน่อย หลังจากนั้นป้าก็จะทาเนยอีกครั้งหนึ่ง ทาให้ทั่วเหมือนเดิม ก็โรยด้วยแป้งนวล เวลาเราม้วนน่ะ พยายามทำให้มันแน่นนิดนึง ช่วงท้ายกดให้แบนนิดนึง มันจะได้ติดกันแน่น อย่าลืมทาน้ำมันกันติดด้วยนะ ป้าจะตัดแบ่งสอง กดให้แบนทั้งสองข้าง ใช้น้ำมันชโลมไว้ พายป้าวันนี้ใช้น้ำมันเยอะมากเลย เพราะว่าต้องทาต้องชโลม แล้วสังเกตไหม มันจะมีสีขาวๆอ่ะ นั่นหมายถึงว่าป้าโรยแป้งนวลเยอะไป มันก็จะเห็นเนี่ย ตอนนี้ป้าจะขึ้นรูปขนม ก็คือเราจะใช้มือเราเนี่ยกด ทาด้วยน้ำมันตลอด กดเพื่อให้มันกางออกไปให้มันแบนออกไปให้ได้มากที่สุด เราเลือกด้านที่มี มีลายเยอะๆไว้ข้างนอก ป้าใช้จานช่วย เพราะว่าถ้ารองกับพื้นน่ะ บางทีมันก็ทำลำบากนะ แล้วก็ใส่ไส้ ใส่ไส้พอประมาณ รูปร่างของพายมันจะออกมารูปร่างแบนๆใช่ไหม ก็วางไส้ให้มันแบนๆหน่อย จับติดเข้าหากัน กดให้แน่นด้วยนะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้แตกได้ พาย พายตัวนี้นะ สามารถที่จะไปทอดในน้ำมันได้นะ แต่ถ้าว่าเอาไปทอดในน้ำมันเนี่ย ต้องห่อแล้วก็ดูว่า ไม่มีที่แตกหรือว่าไส้ไม่ทะลักออกมา เพราะว่าเวลาไปทอดน้ำมันน่ะ มันจะทำให้ ไส้ออกมาอยู่ที่น้ำมันแล้วไส้ก็จะไหม้ ก็จะได้ประมาณนี้ ป้าจะทำให้ดูอีกสักชิ้นหนึ่ง วันนี้ป้าจะทอดในตู้อบ มันสะดวกดีเนาะ ทอดในตู้อบ ก็ กดกลาง กดให้มัน ให้มันกลางออกไปให้ได้เยอะที่สุดอะ เพราะว่าถ้าเกิดมันบางเท่าไหร่เวลาทอดอะ ชั้นมันจะยิ่งกรอบมากเข้าเท่านั้น ก็ ป้าก็พยายามกดให้มันบางจนลายหายหมดแล้ว ลาย ลายที่ว่าที่ม้วนน่ะหายหมดแล้ว เออ เพื่อที่จะให้มันบางให้ได้ เนี่ยแล้วก็กดกดครึ่งๆให้มันแบนออกไป แต่ถ้าเราไม่ใช้จานนะมันจะทำยากหน่อย อืม มันก็จะออกมาประมาณเนี้ย หลังจากนั้นป้าก็จะทาด้วยน้ำมัน น้ำมันนี่ทาให้ทั่วเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการทอดมันต้องใช้น้ำมันช่วย ป้าใช้กระดาษไขรองนะ ป้าอุ่นเตาไว้ร้อยแปดสิบองศาไฟบนล่าง ต้องคอยดูด้วยนะ แต่ป้าอบไปประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเนี่ย หน้าตามก็จะออกมาประมาณนี้ เหลืองกรอบ ชั้นของพายบางมากเท่าไหร่ เวลาเราอบเสร็จหรือทอดเสร็จพายของเราก็จะปิ้งกรอบมาก กรอบมากเลย พายชั้นทอดไส้หมูสับ ครีมชีสจะทำให้ไส้หมูสับของเรามันแล้วก็หอมมากขึ้น คลิปนี้ยาวมาก ป้าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบคลิปป้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้ป้าด้วย ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ